สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญมูลนิธิเล็กหลวงปู่ดุล หลวงปู่ดูลย์อตุโลนะ ปีสองห้าสองสี่ ปีสองห้าสองสี่ ตอนหลวงปู่อายุเก้าสิบห้า จัดสร้างโดยคุณอุเทนเตชะไพบูลย์นะ เมื่อปีสองสี่ เอ่อ เหรียญนี้เป็นเหรียญไซส์เล็ก มันจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก เขาเรียกเหรียญอามูลนิธินะครับ เหรียญอามูลนิธิ แล้วถ้าเป็นเหรียญกระไหลทองเนี่ย จะแจกกรรมการ เป็นด้านในเป็นเนื้อทองแดง วิธีการสังเกตเหรียญกรรมการเนี่ย คือต้องดูส่วนเปิดของผิวว่าการชุบทองเนี่ยจะต้องชุบขาวก่อน ชุบนิกเกิลขาวก่อนนะ แล้วถึงจะเป็นชุบทองอีกที คือเหรียญกรรมการ คือเหรียญชุบทองตัวจริง ไม่ใช่เป็นเหรียญทองแดงแล้วก็เอามาชุบ ไม่ใช่นะ ส่วนเหรียญแท้เนี่ย บล็อกหลังเนี่ย มันจะมีเส้นพื้นแนวดิ่งเยอะมาก เห็นไหมครับ สังเกตดูเยอะมาก เยอะมาก ดูปิ้นรูหลังเยอะๆ ปิ้นรูหลังเยอะๆ ถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองคำจะไม่เจาะรูนะ เป็นเหรียญเนื้อทองคำไม่เจาะรู เหรียญปีสองสี่ หลักการเท่านี้แหละ เราจะได้เหรียญมูลนิธิเล็ก หลวงปู่ดูลย์ อตุโลตัวจริงนะครับ ตัวจริง โอเค โอเคครับ